ดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ จะพามาชม หน้ากากนะครับ เอาไว้ดำน้ำหน้ากาก ผมเอามา DIY นะครับ เป็น ต่อสายยางใส่นะครับ นี่ครับ จะใส่3เส้นนะครับ ผมก็จะเจาะรู3รูนะครับ นี่ครับ สายก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่3เส้น เพราะว่าทำไมผมไม่ใช้เป็นสายใหญ่นะครับ เพราะว่ามันแข็ง ผมก็เลยใช้เป็นสายเล็กนะครับ เอาสายเล็กมาใส่3อันนะครับ เอามาติดกาวใส่กันนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ3เส้น เราเอาไว้ดำน้ำนะครับ ดำน้ำที่น้ำมันไม่ลึกนะครับ น้ำมันไม่ค่อยลึก เอาไว้ทำไว้ไปหาปูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนหน้ากาก นี่ครับหน้ากาก ผมจะเอาไว้ใช้กับ ปั๊มตัวที่ผมทำนะครับ นี่ครับหน้ากาก อันนี้ก็จะเป็นท่อ PVC นะครับ เรามาดัดนะครับ ดัด ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่ใช้เชือกตัวนี้นะครับร้อยมานี่ ผมว่าผมกลัว นี่มันหักนะครับ เพราะว่ามันยึดแต่ตัวนี้ ผมก็เลยใส่เชือกนะครับ ร้อยขึ้นมา แล้วก็ดึง จอนี้ไว้ ดึงกระจกนี้ไว้ ก็ให้มันแข็งนะครับ เวลาเรามุด มันก็จะไม่สายนะครับ มันก็จะไม่หลุด ตัวนี้เราก็เจาะนะครับ เจาะเข้าไป เจาะเข้าไปแล้วก็เอาข้อต่อนะครับ สอดขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็เอา สายยางนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็เอาเชือกนะครับ พันแล้วก็ใส่กาวร้อนติดไว้นะครับ แล้วมันก็จะแน่น นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะแข็งเลยนะครับ น้ำมันก็จะไม่เข้า ส่วน นี่ก็จะเป็นเชือกนะครับ ผมเอามาพันไว้ให้มันแข็ง ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ใส่ข้อต่อนะครับ เอาไว้ต่อกับสายยาง แข็งๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับหน้ากาก หน้ากากไว้ดำน้ำ หาปูม้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ